ค่ะกราบสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะคะแล้วก็พระคุณเจ้านะคะที่มาศึกษาต่อในระดับหลักสูตรประกาศนียบัตรการสอนศีลธรรมในโรงเรียนในรุ่นที่ 8 นะคะ ซึ่ง ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตสุรินทร์นะคะก็ได้เปิดการเรียนการสอนนะคะเพื่อให้ทุกท่าน ได้เกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการสอนศีลธรรมในโรงเรียนนั่นเองนะคะ ฉะนั้นมาใน part ตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นครั้งที่2นะคะของอาจารย์ ดร.ยโสธรานะคะที่ได้มาบรรยายใน part นี้นะคะช่วงที่2เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรับรู้นะคะก็คือ part แรกนั้น นะคะอาจารย์ได้บรรยายในเรื่องของกรอบขอบข่ายรายวิชาไปแล้วว่ากรอบขอบข่ายรายวิชานั้น ประเด็นที่เราจำเป็นจะต้องเรียนเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะก็ได้บรรยายไปเป็น step แล้วว่า ไม่ว่าแต่เป็นความเชื่อนะคะไม่ว่าแต่เป็นประเพณีไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายเครื่องนุ่งห่มต่างๆนะคะก็ได้ชี้ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่า มีประโยชน์มีคุณค่า อย่างไรแล้วก็ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอย่างไรนะคะซึ่ง ในการที่อาจารย์มาทำเป็น แบบออนไลน์นะคะแล้วก็การสอนในทาง Zoom Meeting เนี่ยนะคะในการประชุม Zoom เนี่ยนะคะเพื่อให้ ทุกคนเนี่ยนะคะสามารถที่จะอัปโหลดมาดูได้นะคะอัปโหลดมาดูแล้วก็อัปโหลดมา ทำความเข้าใจนะคะแล้วก็อัปโหลดมาเพื่อที่จะ มา repair ในการที่จะมา ทบทวนซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยนะคะจะออก เขาเรียกว่าข้อสอบนะคะตามกรอบรายวิชานะคะตามกรอบที่อาจารย์ได้บรรยายไปแล้วฉะนั้นในการบรรยายตามรายวิชาของอาจารย์เนี่ยนะคะใน part ที่2ตัวนี้เรามานำเสนอในเรื่องของรูปแบบการนำเสนอในลักษณะการบรรยายแล้วก็นำเสนอเป็น PowerPoint หรือ PPT นั่นเองนะคะ ฉะนั้นเรามาดูซิว่านะคะรูปแบบการนำเสนอภาคบรรยายนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เจอกันเราไม่รู้เลยว่าจะเป็นการแบ่งเป็นแบบกลุ่มหรือแบ่งเป็นแบบเดี่ยวนะคะซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่ามีเด็กมีจำนวนเท่าไหร่นะคะแล้วก็มีจำนวนกันกี่คนนะคะแล้วเราจะแบ่งกันอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเราก็ต้องจับฉลากกันอีกทีนึงนะคะจับฉลากกันอีกทีหนึ่งแต่ว่ารูปแบบของการนำเสนอในภาคบรรยายเนี่ยนะคะไม่ว่าแต่จะเป็นกลุ่มเดี่ยวก็ตามไม่ว่าแต่จะเป็นเดี่ยวก็ตามไม่ว่าแต่จะเป็นกลุ่มก็ตามเนี่ยนะคะการนำเสนอหรือ presentation เนี่ยเรามาทำความเข้าใจก่อนดีไหมนะคะในกรอบของอาจารย์ซึ่งอาจารย์จะไม่บรรยาย เกิน2ครั้ง นะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยโตๆกันแล้วเมื่อรับฟังแล้วก็จะเข้าใจโดยเฉพาะอาจารย์มาอัดนะคะในช่อง Zoom เนี่ยทุกคนก็เข้ามาฟังได้ตลอดเวลาในช่อง YouTube นะคะที่ชื่อว่า yasothara ศิริภาประภากรในช่อง YouTube พิมพ์เป็นภาษาไทยลงไปแล้วก็ กดหาดูนะคะรูปแบบของการนำเสนอเป็นภาคบรรยายฉะนั้นเรามาดูการนำเสนอเป็นภาพ Presentation เนี่ยในการนำเสนอเนี่ยนะคะหมายถึง วิธีการ หมายถึงวิธีในการสื่อสาร นะคะถ่ายทอดข้อมูลต่างๆเนี่ยนะคะที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับงานที่เกี่ยวข้องกับแผนงานโครงการข้อเสนอผลงานการดำเนินงานนะคะและเรื่องต่างๆนะคะที่เราจะต้องนำเสนอเพื่อให้ผู้ฟังหรือคนที่อยู่ในห้องเนี่ยเกิดความรู้เกิดความเข้าใจและผู้พูดเนี่ยก็จะต้องมี power ต้องมีพลังในการจูงใจนะคะอาจร่วมถึงการสนับสนุนและก็อนุมัติต่างๆด้วยว่าใช่หรือไม่ใช่ในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นเหมือนที่ว่าอาจารย์ยโสธราบอกว่า การทำความดีเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเป็นสิ่งที่ผิดคะนักศึกษาทุกคนก็จะตอบว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้าว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องคุณก็ต้องให้เหตุผลมาดูด้วยในที่นี้หมายถึงการสนับสนุนในลักษณะของการอนุมัติตามด้วยนั่นเองว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะก็คือคนที่ฟังเนี่ยก็จะรู้สึกว่า ร่วมกิจกรรมไปกับสิ่งที่เราได้พูดด้วยนั่นเองนะคะถือว่าเป็นการ presentation หรือเป็นการนำเสนอที่มี power เวลาเราพูดแล้วมีคนฟังไม่มีคนคุยแล้วเวลาเราถามอะไรทุกคนที่นั่งฟังเนี่ยตอบคิดเห็น การนำเสนอมีหลากหลายวิธีนะคะซึ่งจะต้องพิจารณา ในการเลือกรูปแบบให้เหมาะสมนะคะแล้วก็ตามวัตถุประสงค์ของการนำเสนอว่าเราจะนำเสนอในเรื่องของรายงานเราจะนำเสนอในเรื่องของผลงานเราจะนำเสนอในเรื่องของงานกลุ่มในลักษณะอย่างนี้และความต้องการของผู้ที่ได้รับการนำเสนอโดยทั่วไปจะมีอยู่ประมาณ2รูปแบบการนำเสนอเป็นข้อๆด้วยกันก็คือ1แบบสรุปความนะคะ แบบสรุปความนี่ก็คือการนำเสนอเนื้อเรื่องทั้งที่เป็นข้อเท็จจริงความคิดเห็นและข้อพิจารณาเป็นข้อๆนะคะ2เป็นแบบเรียงความนะคะคือการนำเสนอด้วยการพรรณนาราคาเนื้อหาแล้วก็รายละเอียดต่างๆด้วยกันนะคะ ฉะนั้นเรามาดูซิว่า การนำเสนอนะคะในรูปแบบต่างๆเนี่ยนะคะมีความสำคัญมีความจำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวอย่างรูปแบบการนำเสนอเนี่ยนะคะสิ่งที่เราจะต้องใช้ประกอบนะคะด้วยเนี่ยไม่ว่าแต่จะเป็นการที่เราเอาตัวหนังสือมานำเสนอ เอาผลงานมานำเสนอ เอาสิ่งที่เราค้นพบมานำเสนอ เวลาอาจารย์ให้งานไปว่าให้เป็นงานกลุ่มไปว่าให้ทุกคนไปหามรดกภูมิปัญญามาอย่างใดอย่างหนึ่งที่ใกล้ตัวที่อยู่ในชุมชนของเธอ แล้วให้เธอมานำเสนอ เราก็จะมีเอกสารรายงานเชิงวิชาการของเราว่าเราได้มีเอกสารอื่นๆในการ support กับงานของเราหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือตำรางานวิจัย บทความแล้วก็ผลงานที่ถูกตีพิมพ์ไว้ในสื่อออนไลน์หรืออิเล็กทรอนิกส์แล้วนั่นเองนะคะ หรือว่าการนำเสนอของเราเนี่ยอาจจะจัดเป็นนิทรรศการ อาจจะมีภาพถ่ายแล้วก็เอา ชิ้นนวัตกรรมตรงนั้นน่ะมาร่วมในการนำเสนอด้วยก็ได้อย่างเช่น เรานำเสนอเกี่ยวกับตะกร้านะคะในพื้นที่ชุมชนบ้านศาลานะคะเราก็จะเอาตะกร้าในชุมชนพื้นที่บ้านศาลานั้นมานำเสนอว่าเขามี วิธีการอย่างไร เขาทำอย่างไรจึงได้สวยมีราคาเท่าไหร่ก็ให้เพื่อนเนี่ยได้เห็นตะกร้าใบนั้นด้วยนั่นเองนะคะ 3 การอภิปรายและก็สัมมนานะคะแล้วก็บทความทางวิชาการในร่วมที่จะ support ตรงนั้นได้ ฉะนั้นการเลือกใช้รูปแบบอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยจึงจะต้องดำเนินถึงความเหมาะสม และสถานการณ์ในการนำเสนอ ซึ่งการนำเสนอเนี่ยออกแบบสรุป ความมักใช้ในการนำเสนอคือข้อมูลอันประกอบไปด้วยข้อเท็จจริง สิ่งที่เราค้นพบนะคะเพื่อให้ผู้รับรู้เนี่ยในการที่เรานำเสนอเนี่ยได้รับรู้ได้อย่างรวดเร็วนะคะส่วนการนำเสนอแบบเรียงความมักใช้การนำเสนอแบบความคิดเห็น และการให้เหตุผลโน้มน้าวชักจูง ซึ่งจะต้องมีการอธิบายในรายละเอียดต่างๆ ประกอบในการนำเสนอ ฉะนั้นการเลือกใช้ในรูปแบบของการนำเสนอ จะพิจารณาปริมาณของเนื้อหาสาระนะอาจารย์จะพิจารณาดูนะคะ มีวัตถุประสงค์ มีจุดหมายที่ต้องการนะคะบรรจุกับการ เร้าความสนใจในสถานการณ์ในการนำเสนอ คือพูดไปแล้วก็คือนำเสนอได้ดีนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในห้องเนี่ยรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็ร่วมกันกับเราในการนำเสนองานนั้นทุกครั้ง ไม่ใช่ว่าผู้พูดไปนำเสนอไปคนฟังก็นอนไป แบบนี้ไม่ได้ไม่มี power ฉะนั้นนักเรียนจะต้องมี active นักเรียนจะต้องมี power ข้างในนะคะดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างผู้ รับการนำเสนอกับผู้นำเสนอเนี่ยนะคะในการนำเสนอข้อมูลเพื่อการพิจารณาจะนิยมใช้ตารางหรือแผนภาพ หรือเราอาจจะมีโน้ตบุ๊กเราอาจจะมีแผ่นภาพ เราอาจจะมีตารางในการประกอบในการนำเสนอด้วย เพื่อวิเคราะห์แล้วก็เปรียบเทียบให้การที่เรานำเสนอนะเกิดความชัดเจน เกิดความรวดเร็วในลักษณะการนำเสนอที่ดีนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะนอกจากการนำเสนอในรูปแบบของการนำเสนอให้ถูกต้องแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะคะ ถูกต้องและเหมาะสมแล้วจำเป็นจะต้องคำนึงถึงลักษณะของการนำเสนอที่ช่วยให้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ในการนำเสนอดังนี้นะคะก็คือ 1. วัตถุประสงค์ของการนำเสนอผลงานนะคะ ให้ผู้ชมเข้าใจเนื้อหาสาระของการนำเสนองานของเรา 2. นะคะให้ผู้ชมเกิดความประทับใจ ซึ่งจะนำไปสู่ความเชื่อถือในผลงานที่เราจะนำเสนอ จากดังนั้นวัตถุประสงค์ในการนำเสนอเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นที่จะต้องมีภาพพื้นที่ที่เราลงไปศึกษาหาข้อมูลพื้นที่ที่เราลงเก็บข้อมูลพื้นที่ที่เราประชุม นะคะมีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันมีคนเฒ่าคนแก่มาร่วมกันให้ข้อมูลต่างๆแล้วก็เราก็มาเรียงร้อยข้อมูลตรงนั้นให้เกิดขึ้นมานะคะแล้วก็จะเป็นในลักษณะของเพื่อที่จะ support ในสิ่งที่เราจะนำเสนอเนี่ยให้มันเป็นผลงานที่น่าเชื่อถือไม่ใช่ว่าเราจะเอาไปเอามาจากอินเทอร์เน็ตเราไปเอามาจากอะไรก็ได้ แล้วก็มาพูดเอานะคะอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่ก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้องค์ความรู้จากสิ่งที่เราได้ลงไปหาและสรรสร้างขึ้นมาเองอันนี้จะถือว่าเป็นประสบการณ์ตรงจากผู้ที่จะนำเสนอแล้วก็ในกลุ่มด้วยไม่ว่าแต่จะเป็นกลุ่มไม่ว่าแต่จะเป็นเดี่ยวหรือจะเป็นงานกลุ่มก็ตามนะคะฉะนั้นลักษณะของการนำเสนอที่ดีนะควรมีดังนี้นะคะ1ก็คือมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนกล่าวคือมีความต้องการที่แน่ชัดว่า เสนอเพื่ออะไรโดยไม่ต้องให้ผู้รับการนำเสนอต้องถามว่าต้องการให้พิจารณาอะไร นะถ้าเราจะพูดในเรื่องของยาสมุนไพรเราจะพูดไปเลยว่าวันนี้เราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องยาสมุนไพรในการรักษาโรคจุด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 อย่างเนี้ยโรคซับจางนะยาสมุนไพรนี้มีส่วนผสมอย่างนี้นะคะสามารถรักษาโรคซับจางได้ถ้าใครกิน3เวลาเช้าเที่ยงเย็นหลังอาหาร เมื่อกินเข้าไปติดต่อกัน3วันถึง7วันแล้วจะทำให้โรคซับจางเนี่ยน้อยลงกลายให้เป็นผู้ที่มีทรัพย์มากขึ้นมีเงินมีทองมากขึ้นในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะคะไม่ใช่ว่ามานำเสนอยาสมุนไพรก็คือตอนนี้เราจากกลุ่มในการมานำเสนอยาสมุนไพรจบแล้วสมุนไพรคือสมุนไพรอะไรสมุนไพรรักษาอะไรสมุนไพรเอามาทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะเกิดข้อคำถามขึ้นมานะคะ 2. มีรูปแบบในการนำเสนอที่เหมาะสม กล่าวคือมีความกระทัดรัดได้ใจความเรียงความลำดับ นะคะไม่ใช้ภาษาที่ฟังแล้วไม่เข้าใจจะต้องใช้ภาษาที่ฟังแล้วเข้าใจ แล้วก็อาจจะมีตารางมีแผนภูมิมีภาพช่วยในการพิจารณาข้อมูลนั้นเพื่อให้เราได้เห็นภาพนั้นมากขึ้นอย่างเช่น สมุนไพรในการรักษาโรคซับจางนะจะต้องใช้ขมิ้นเราก็ไปถ่ายรูปต้นขมิ้นมาแล้วก็หน่อขมิ้นมาในลักษณะอย่างนี้ก็เอามาถ่ายรูปนี่คือขมิ้นนะ แล้วต้องขุดในเดือนไหนอาจจะขุดเดือน5หรืออาจจะขุดเดือนฤดูแล้งที่จะมี เขาเรียกว่าพลัง เขาเรียกว่าสรรพคุณที่มากกว่าฤดูอื่นๆในลักษณะอย่างเนี้ยเป็นต้นก็ว่ากันไปนะคะ3เนื้อหาสาระดีกล่าวคือมีความน่าเชื่อถือมีความเที่ยงตรงถูกต้องเหมาะสมครบถ้วนตรงตามความต้องการ มีข้อมูลเป็นปัจจุบันทันสมัยและมีเนื้อหาเพียงพอแก่การพิจารณานะคะ4มีข้อเสนอที่ดีกล่าวคือมีข้อเสนอที่สมเหตุสมผล มีข้อพิจารณาเปรียบเทียบทางเลือกให้เห็นได้ชัดว่าในการนำเสนอหรือในการแนะแนวทางปฏิบัติเนี่ยมีความชัดเจนว่ากินเวลาเท่าไหร่กินหลังอาหารมีส่วนผสมอะไรมีคุณสมบัติอะไรฉะนั้นผู้นำเสนอเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ที่มีทักษะพอที่จะนำเสนอและให้เกิดความเข้าใจในการนำเสนอด้วยวาจาหรือคุณสมบัติอื่นที่เป็นลักษณะประจำตัวของผู้นำเสนอ ซึ่งถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จในการนำเสนอเพราะคุณสมบัติของผู้นำเสนอจะมีอิทธิพลต่อการโน้มน้าวชักจูงให้เกิดความสนใจความไว้วางใจเชื่อถือและการยอมรับได้มากเท่ากับหรือมากกว่าเนื้อหาที่นำเสนอเสียอีกอย่างเช่น เรานำเสนอในเรื่องของ สมุนไพรในการรักษาโรคซับจางนะคะมีตัวยาสมุนไพรอยู่ประมาณ3ตัวอย่างเช่น1ขมิ้น2ไพร3ใบหนาดในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคการพูดว่าเวลาเรานำภาพ3ภาพเนี่ยมาประกอบการนำเสนอแล้วนะทุกคนก็รู้นะคะแต่ถ้าจะพูดให้สั้นมันก็จบเร็วแต่ถ้าจะพูดให้ยาวมันก็อยู่ที่เทคนิคการพูดของคนว่าฟังแล้วโอเคไหมชักจูงไหมดีไหมในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ฉะนั้น ผู้นำเสนอเนี่ยที่จะประสบผลสำเร็จเนี่ยนะคะจำเป็นที่จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะ1มีบุคลิกภาพที่ดี 2มีความรู้อย่างถ่องแท้ 3มีความน่าเชื่อถือไว้วางใจ 4มีความเชื่อมั่นในตัวเอง 5มีภาพลักษณ์ที่ดี 6มีน้ำเสียงที่ชัดเจนรอเรือลอลิงวอแหวน ไปไหนรือหรือเปล่า หรือว่าคุณจะทำการบ้าน ยาสมุนไพร น้ำตาตกในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ต้องใช้น้ำเสียงให้ชัดเจนนะคะ มีจิตวิทยาในการโน้มน้าวนะคะใจผู้ฟังนะคะ มีความสามารถในการใช้ อุปกรณ์ในการนำเสนออย่างเช่นเราจะ ให้ใช้สไลด์ ในการนำเสนอได้ เราก็เตรียมโน้ตบุ๊กมาเตรียมสไลด์มานะคะ มีไมค์นะคะ จะต้องใช้เสียงอย่างไรนะคะ แล้วก็มีความช่างสังเกตว่าผู้ฟังเนี่ยเกิดความสนใจต่อการพูดของเราต่อการนำเสนอของเราหรือไม่อย่างไร แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือมีไหวพริบปฏิภาณในการตอบคำถามได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ ฉะนั้น ผู้นำเสนอจึงต้องมีหลักการเป็นข้อยึดถือในการปฏิบัติดังนี้นะคะ 1. ต้องจัดเวลาให้เหมาะสมในการเปิดซักถามกับผู้ที่มีความสนใจในการอยากถาม อย่าใช้เวลามากเกินไปจนเกิดคำถามที่มีสาระหรือคำถามที่ตั้งใจจะถามการนำเสนอเนี่ยเกิดความเสียหายที่ไม่ควรจะ ที่ จำเป็นจะต้องเผื่อเวลา ให้เพียงพอด้วยนะคะต้องคาดคะเนคำถามที่เกิดขึ้นไว้ล่วงหน้าเพื่อจะได้เตรียมคำถามที่เหมาะสม หรือคำตอบที่เหมาะสมและสามารถเตรียมเอกสารหรือหลักฐานประกอบด้วยได้นะคะ 3. ต้องแสดงความยินดีตอบรับคำถามแม้จะเป็นคำถามที่ไร้สาระหรือแฝงด้วยความประสงค์ร้ายแต่ก็สามารถจะเลือกตอบหรือสงวนคำตอบไว้เฉพาะผู้ถามภายหลังก็ได้นะคะ ก็จะมีคนลองภูมิลองอะไรเราอยู่บางคนก็ถามอาจจะหาเรื่องเราหรืออะไรเราหลายอย่างซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้นำเสนอนะจำเป็นที่จะต้องควบคุมอารมณ์ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นสีหน้าลักษณะท่าทางการตอบนะคะในลักษณะอย่างนี้นะคะ 4ต้องรู้จักการ ช่วยขัดเกลาคำถามที่วกวน หรือคลุมเครือ หรือช่วยเรียบเรียงคำถามที่มีข้อความที่ยืดยาวเยินเยอะให้กระชับขึ้นด้วยนะคะก็เป็นวิสัยทัศน์แล้วก็จะเป็นความเชี่ยวชาญของผู้ที่จะตอบคำถามบางทีคนถามเนี่ยเขาอยากจะรู้คำตอบตรงนี้แต่ว่าเขาไม่รู้เขาจะถามยังไงมันยาวมากเลยคำถาม อะไรอย่างเนี้ยอย่างเช่นว่าเรามาเรียน อยากจะถามหน่อยว่า หลักสูตรประกาศนียบัตรการสอนศีลธรรมในโรงเรียนเนี่ยเป็นการสอนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเราก็ย่อให้สั้นขึ้นมาลงว่าอ๋อท่านจะถามว่าหลักสูตรปสสใช่ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะคนก็จะเข้าใจกันได้นะคะ ห้า นะต้องตอบให้ตรงประเด็นหมายถึงตรงกับเรื่องที่ถามไม่ตอบเลี่ยงหรือคลุมเครือนะคะอันนี้นะคะดังนั้นข้อต่อไปนะคะ ควรนำความรู้นะคะที่ได้ ถ่ายทอดเนี่ยให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับรู้รับทราบเนี่ยเกิดรูปแบบเพื่อการนำเสนอนะคะนะมีการนำเสนอที่มีรูปแบบเนี่ยมีความแนะนำนะอาจารย์ก็จะแนะนำดังนี้เหมือนกันเนาะว่า 1. ต้องคำนึงถึงผู้อ่านหรือผู้ฟังโดยยึดหลักการนำเสนองานให้เข้าใจง่ายน่าสนใจนะคะ 2. วิธีการนำเสนอเนี่ยเช่นรายงานเป็นเอกสารรายงานปากเปล่าจัดนิทรรศการหรืออาจจำเป็นต้องทำรูปแบบเพื่อให้ผลงานแพร่หลายมากขึ้นนะคะ 3. ผลงานบางโครงงานมีวัสดุ ประกอบด้วยรายงานจะต้องเลือกให้เหมาะสม 4. บางโครงงานอาจนำเสนอได้ด้วยการแสดงเล่าเป็นนิทานเชิดหุ่นประกอบบรรยายนำเสนอด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ PowerPoint นะคะ 5. โครงการที่นำเสนอต่อชุมชนอาจทำเป็นรูปแบบแผนโครงงานซึ่งเป็นแผนนิทรรศการที่พับเก็บสะดวกเพื่อเคลื่อนย้าย นะคะและก็ติดตั้งได้ดีแล้วก็ทันใจด้วยรักษาระยะเวลาด้วยนะคะ 6. การนำเสนอ มีมากมายหลากหลายวิธีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถความคิดสร้างสรรค์นะคะความต้องการของกลุ่มและความเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์และเวลานะคะข้อที่ 7 ตัวอย่างการนำเสนออื่นๆเช่นนิทรรศการรายงานปากเปล่าเสนอแผนโครงงานร่วมกับรายงานปากเปล่าจัดแสดงบนเวทีเพื่อ เสนอแผ่นใสหรือสไลด์หรือวิดีทัศน์ตามคำอธิบายนะคะเป็นต้นนะคะดังนั้นหัวข้อในการนำเสนอโครงงานเนี่ยมีดังนี้นะคะ 1. จะต้องมีชื่อโครงงาน นะอาจารย์บอกว่าอ้าวแบ่งเป็นงานเดี่ยวนะไปทำเป็นโครงงานแต่ละชิ้นขึ้นมาให้ทุกคนไปเอามรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นในสถานที่ตนเองอยู่โดยการแบ่งหัวข้อดังนี้นะคะก็จะเป็นชื่อโครงงาน 2. ชื่อผู้จัดทำโครงงานนะคะชื่อเราชื่ออะไรนามสกุลอะไร นะคะชื่อครูที่ปรึกษานะคะ ที่มาของโครงงานว่างานนี้เราทำเพื่ออะไรแล้วก็เป็นหลักสูตรอะไรนะคะ นะแล้วก็วิธีการดำเนินงานถ้ามีรูปภาพประกอบด้วยนี่จะดีมากนะคะแล้วก็ผลการทดลองว่าเราใช้ในการทดลองแบบไหนอย่างไรหรือ มันผ่านประสบการณ์มาแล้วนะคะการรักษาสมุนไพรเนี่ยเมื่อกินแล้วสามารถรักษาโรคซับจางได้เนี่ยคนกินมา 1,000 คนแล้วก็มีเงินขึ้นเป็นถุงเป็นถังเนี่ยทั้ง100คนเลย 1,000 คนเลยอย่างนี้เป็นต้นผ่านการทดลองมาแล้วแล้วก็สรุปผลนั่นเองแล้วก็มีข้อเสนอแนะด้วยนะคะดังนั้น มันก็จึงถือว่าเป็นภาพรวมนะคะฉะนั้นตัวข้อสุดท้ายเนี่ยนะคะก็จะมีแบบฝึกหัดให้กับนักศึกษาว่า ในสิ่งที่อาจารย์ yasothara บรรยายมาทั้งหมดนี้นะคะใน part ตัวที่2เนี่ยนะคะแบบฝึกหัดนั้นนะคะคำสั่งคือให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในสมุดแล้วก็ส่งภายในวันเดือนปีพศแล้วจะกำหนดอีกทีหนึ่งนะคะว่ามีอะไรบ้าง 1. การนำเสนอผลงานมีวัตถุประสงค์อย่างไร 2. ลักษณะของการนำเสนองานที่ดีมีอะไรบ้าง 3. ผู้นำเสนอที่ประสบผลสำเร็จส่วนใหญ่มีคุณสมบัติอย่างไร 4. รูปแบบที่ใช้ในการนำเสนอผลงานมีอะไรบ้าง 5. เมื่อนักเรียนได้รับมอบหมายให้นำเสนอผลงานเรื่องโครงงานนักเรียนจะใช้เครื่องมือใดและจะใช้รูปแบบใดในการนำเสนอจึงจะเหมาะสมกับเครื่องมือที่ใช้นะคะ 6. ถ้านักเรียนรับหน้าที่นำเสนอผลงานนักเรียนต้องเตรียมการนำเสนองานอย่างไรบ้าง 7. หัวข้อในการนำเสนอโครงงานมีอะไรบ้างนะคะก็จบการนำเสนอนะคะใน part ที่2นะคะของหลักสูตรประกาศนียบัตรการสอนศีลธรรมในโรงเรียนรุ่นที่8ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ